ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่อง Mono-Eye กันอีกเช่นเคยนะครับ กับเกม Identity V กันในวันนี้กันด้วยนะครับ ก็วันนี้เป็นวันสุดท้ายนะครับของปี สองพันยี่สิบเอ็ด จะเข้าสู่ สองพันยี่สิบสอง นะท่านผู้ชม ครั้งนี้ก็มีการอัปเดตเข้ามานะครับทางด้านของตัวเกมนะครับ เดี๋ยวเราเออมาดูกิจกรรมนะท่านผู้ชม ซึ่งไอกิจกรรมทางด้านของเออเฉลิมฉลองวันปีใหม่เนี่ยถ้าเกิดเราเล่นเออ แมตช์จบแมตช์ทุกๆครั้งเนี่ยมันจะได้พั่วมานะท่านผู้ชม แล้วก็เอาพั่วเนี่ยกดส่งไปเลยนะ จะได้รางวัลสามชิ้นข้างบนนี้นะท่านผู้ชม อ่า แล้วก็ทางด้านของเอ่อไอบัตรเชิญวันคริสต์มาสเนี่ยคือมันก็ใกล้หมดแล้วล่ะ แล้วก็รีบๆไปทำนะท่านผู้ชม ซึ่งผมทำก็นะ ก็ไม่ทันนะท่านผู้ชม เพราะว่า ไม่ค่อยมีเวลาในการเล่นนะ ซึ่งรางวัลที่ผมแลกมาได้ก็ได้แค่ skin ของตัวละครตัวเดียวนะท่านผู้ชม แล้วก็ไอโหมดไอ co-op เนี่ยไอสัญลักษณ์สีม่วงๆเนี่ยท่านผู้ชม ซึ่ง มีการอัปเดตเข้ามานะท่านผู้ชม มีเอ่อหลายๆอย่างเข้ามานะท่านผู้ชม นั่นก็คือทางด้านของลูกแก้วเนาะ รางวัลลูกแก้วก็อยู่ในนี้เลยนะท่านผู้ชม ห้าตัวละครนะท่านผู้ชม อันนี้ก็คือเป็น rate นะ เป็น rate ทั้งหมดนะท่านผู้ชม ซึ่งการที่จะเอ่อ ได้ลูกแก้วไอ้ตัวเนี้ยคือเราต้องเอ่อทำภารกิจนะ เล่นแมตช์ ให้ครบตามกำหนดเนาะ อันนี้ก็จะเป็นการ ถ้าเกิดเราได้เอ่อได้ทางด้านของไอ้ปากกาไอ้ปากกานี้มานะท่านผู้ชม แล้วก็เรามากดเนี่ยมันจะเป็นการสุ่มรางวัลให้เราเนาะ อันนี้ก็เป็นรางวัลที่ผมรับได้นะ เพิ่งแลกมานะท่านผู้ชมเนี่ยไอ้ที่มันขึ้นเนี่ยคือผมแลกมาแล้วนะ แล้วก็วิธีการที่เราจะได้ตัวปากกามาแลกนะท่านผู้ชม เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอหาก่อนนะนี่นะครับท่านผู้ชม มันจะมีสองแบบนะคือแบบแบบต่อสู้แบบทีมกับการกิจกรรมส่วนตัวนะ ผมน่าจะได้เล่นแค่กิจกรรมส่วนตัวนะท่านผู้ชม แล้วก็เล่นให้ครบตามแมตช์นี้นะท่านผู้ชม อ่า แล้วเราก็เอาไปแลกกันแลกของรางวัลได้นะท่านผู้ชม ถือว่าดีมากเลยนะ แล้วก็อันนี้ดูเหมือนว่ามันจะเป็น rank นะท่านผู้ชม แมตช์เหมือนมันจะเป็น rank นะท่านผู้ชม เออ ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นโหมดอื่นเป็นเล่นได้หรือเปล่านะ อันนี้น่าจะเป็น rank นะ อ่า แล้วก็ เออ ไอนอกจากนี้นะท่านผู้ชม การอัปเดตครั้งนี้ก็คือมีทางด้านของ skin ตัวละครมาใหม่นะในในร้านค้านะท่านผู้ชม เดี๋ยวเรา เออไปดูก่อนเนาะ นี่ทางด้านของช่างเครื่องกลนะท่านผู้ชม skin ของช่างเครื่องกลเนาะ ส่วนไอ้ skin hunter ที่มันเป็นกวางเนี่ยคือมันเป็นมันมาตั้งแต่วันคริสต์มาสแล้วนะท่านผู้ชม อ่า อันนี้คือ skin ช่างเครื่องกลเปล่าวะ อ๋อใช่ละท่านผู้ชม อ่า skin ค่อนข้างน่ารักเลยทีเดียวนะท่านผู้ชม เป็นทางด้านของเป็ดน้อยนะ เป็ดน้อยนะท่านผู้ชมนี่ อันนี้ก็เป็นแอนิเมชันนะท่านผู้ชม อ่า เต้นด้วยเป็นไง เป็นไง แต่ผมไม่แน่ใจว่ามันจะมีเอฟเฟกต์อะไรไหมนะท่านผู้ชม อันนี้ผมก็ไม่รู้นะ เอาเป็นว่าไม่ให้มีการเสียเวลานะท่านผู้ชม ก่อนจะเข้าปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ เดี๋ยวผมมาลง rank กันอีกเช่นเคยนะ ซึ่งผมชอบชอบเล่น rank ตลอดนะท่านผู้ชมเนี่ยโหมดนี้แบบผมให้เลยนะ อ่า เดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมกันดีกว่านะครับท่านผู้ชม ไปเจอกัน อ่าแล้วฮะดูเหมือนจะห้องเจอเป็นที่เรียบร้อยกับความทรงจำของรีโอนะซึ่งตัวละครที่เราเล่นในวันนี้ก็คือคนเฝ้าสุสานนะครับมีเพื่อนร่วมทีมเป็นนักบินกองทัพคนสวนและนักโทษนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไม้นี้เราพับเลยนะท่านผู้ชมเพื่อเอาไว้จูงนะ อ่าจังหวะนี้เดี๋ยวเราไปปั่นเครื่องข้างหน้าเลยนะท่านผู้ชม แต่ดูเหมือนเพื่อนแย่งไปก่อนนะเราไปเปลี่ยนเครื่องใหม่เลยนะท่านผู้ชม โอ้โหเพื่อนแย่งไปก่อนจังหวะนี้คือแบบผมยังหาเครื่องไม่ได้เลยมีเครื่องข้างหน้าแล้วนักโทษโดนตีมาจังหวะนี้ดูเหมือนว่าจะเป็นฆาตกรสาวกนะท่านผู้ชมหรือเรียกอีกอย่างนะผมผมชอบเรียกฆาตกรตัวนี้ว่าแบบเออทาสแมวนะท่านผู้ชม เจ้าทาสแมวอ่าเดี๋ยวเราปั่นเครื่องนี้แล้วดูเหมือนไม้แรกจะเป็นนักโทษนะท่านผู้ชมนักโทษจูงไม้แรกนะจังหวะนี้เอาละเราปั่นยาวๆไปเลยนะ ปั่นยาวๆจังหวะนี้ ดูเหมือนเอาแล้วจังหวะนี้ดูเหมือนว่านักโทษโดนตีลงไปที่เรียบร้อยนะโอ้โหค่อนข้างไวนะ ผมปั่นได้ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะท่านผู้ชม อาจจะเป็นที่ว่าเราเสียเวลาหาเครื่องด้วยแหละมั้ง โดนจับนั่งเก้าอี้เป็นที่เรียบร้อยนะมีเพื่อนใกล้ๆอยู่ตรงนั้นนะท่านผู้ชม ไม่แน่ใจว่าเป็นตัวละครตัวอะไรนะเออเพราะว่าไอ้ก่อนหน้านี้ผมก็ไม่ได้มองชัดๆนะว่าไอ้ตัวละครที่เข้าเครื่องรหัสตอนแรกเป็นใครนะดูเหมือนว่าเพื่อนจะไปช่วยนะจังหวะนี้ยังไงครับแล้ววิ่งไปนะฆาตกรวางทางด้านของเสามาเป็นที่เรียบร้อยยังไงแล้วยิงปืนนะดูเหมือนจะเป็นทางด้านของนักบินกองทัพนะครับท่านผู้ชม ยังไงครับดึงมาจังหวะนี้นะท่านผู้ชมโอ้โห ไม่ต้องสงสัยเลยนะว่าทำไมเพื่อนดึงช้านะท่านผู้ชมน่าจะโดน skill แมวนะท่านผู้ชมเขาน่าจะติด stun รัวๆนะคือแบบตัวนี้ stun นานมากบอกเลยฆาตกรนี้ผมว่ามันมันเกินไปนะท่านผู้ชม อ่ะจังหวะนี้เราแบบปั่นยาวๆเลยนะท่านผู้ชม แล้วเสร็จเป็นที่เรียบร้อยหนึ่งเครื่องนะดูเหมือนว่าคนสวนปั่นนะท่านผู้ชมแล้วนักโทษล้มมาตามมาติดๆนะท่านผู้ชมจังหวะนี้เดี๋ยวผมแจ้งเพื่อนนะว่าสภาพย่ำแย่ให้เอาให้เรามาฮิวกันก่อนนะท่านผู้ชมผมมองว่าถ้าเกิดแบบเราบาดเจ็บเนี่ยเราควรจะไปฮิวก่อนนะไม่ควรจะมาเล่นเล่นต่อนะท่านผู้ชมไม่ควรฝืนเล่นเอาง่ายๆไม่ควรฝืนเล่นนะเพราะว่าเกมมัน จริงๆเกมมันก็เล่นได้เรื่อยๆอ่ะสามสิบนาทียังเล่นได้นะต่อแมตช์หนึ่งอ่ะท่านผู้ชมไม่ต้องรีบครับไม่ต้องรีบบอกเลยว่าช็อตนี้ไม่ต้องรีบแล้วดูเหมือนว่าคนสวนน่าจะปั่นนะดูเหมือนว่า เสร็จเป็นที่เรียบร้อยอีกหนึ่งเครื่องนะผมน่าจะไปช่วยไม่ทันนะท่านผู้ชม เพราะว่าอยู่ไกลนะดูเหมือนว่าจะปล่อยนะครับน่าจะปล่อยแหละท่านผู้ชม เราเข้าเครื่องนี้ต่อเลยนะ เพื่อนน่าจะตุยนะท่านผู้ชมแล้วไม้นี้เราพับเลยนะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนไม้นี้เราพับเลยนะ อ่าแล้วเพื่อนบินเป็นที่เรียบร้อยนะทางด้านของนักโทษนะครับโอ้โห ชีวิตหนึ่งนี้ได้สองเครื่องนะท่านผู้ชมชีวิตนี้ได้สองเครื่องนะ แล้วเราปั่นยาวๆแล้วจังหวะนี้ดูเหมือนทางด้านของนักบินกองทัพน่าจะโดนไล่อยู่นะผมเดานะผมเดา ผมเดานะท่านผู้ชม แล้วเขาน่าจะมาด้วยกันนะนักบินกองทัพกับนักโทษมาด้วยกันนะแล้วล้มเป็นที่เรียบร้อยนะสำหรับนักบินกองทัพจังหวะนี้นะท่านผู้ชม ยังไงเอ่ยยังไงเอ่ย แล้ว แล้วโดนจับอุ้มมาจังหวะนี้นะท่านผู้ชม น่าจะโดนนั่งเก้าอี้ใกล้ๆแล้วทางด้านของคนสวนปั่นเสร็จอีกหนึ่งเครื่องนะยังไงเพื่อนน่าจะไปช่วยหรือเปล่าเครื่องใกล้ๆแล้วดูเหมือนเพื่อนให้เราไปช่วยก่อนนะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปช่วยก่อนนะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปช่วยก่อนนะท่านผู้ชมเอาจริงผมว่าตัวละครเออไอสาวกเนี่ยไอฆาตกรสาวกหรือไอทาสแมวเนี่ยผมมองว่ามันช่วยยากมากเลยนะ ผมมองว่าจังหวะนี้ปาแมวมาแล้วไม่โดนนะท่านผู้ชม ยังไงครับแล้วฆาตกรเตรียมวางเสาหรือเปล่าแล้วเห็นผมเป็นที่เรียบร้อยนะจังหวะนี้วางเสาแล้วตีผมมาหนึ่งทีแล้วผมติดสตันไงติดสตันไงยังไงโอ้โหแล้วนานเกินแล้วโดนตีโอ้โห เกินไป เกินไปจริงๆเกินไปอ่ะเฮ้ยท่านผู้ชมว่าเกินไปปะ คือมันสตันนานมากอ่ะ นานกว่าไอตัวละครฝั่ง Survival แม่มดสาวอ่ะท่านผู้ชม โอ้อย่างนี้แบบหัวร้อนเลยผมหัวร้อนเลยช็อตนี้แล้วนักบินกองทัพยังไงครับดูเหมือนเพื่อนจะมาช่วยนะหรือเปล่า ผมลุกได้ผมลุกเลยนะตอนนี้คือแบบคนส่วนมาช่วยแล้วจังหวะนี้ยังไงครับแล้ววางเสาเป็นที่เรียบร้อยแล้วจับอุ้มผมนะจับอุ้มผมนะจังหวะนี้ยังไงครับโดนสตันมาจังหวะนี้เราฆาตกรยังไม่ตียังไง ตีไปหนึ่งทีไม่โดนนะท่านผู้ชมตีไปหนึ่งทีไม่โดนนะเราจับผมวางนะท่านผู้ชม เดี๋ยวผมลุกได้ผมลุกเลยนะแล้วทางด้านของนักบินกองทัพบินเป็นที่เรียบร้อยนะท่านผู้ชมโอ้ผมว่าผมพลาดว่ะเมื่อกี้ แล้วแบบมันสตันนานมากอะท่านผู้ชม คือแบบนานเกินอะแบบเราจังหวะนี้ผมลุกได้แล้วนะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปเข้าเครื่องแล้วพับไม้นี่เลยพับไม้นี่เลย เดี๋ยวผมไปเอ่อ เข้าเข้าเครื่องตรงนู้นเลยนะเดี๋ยวผมไปเข้าเครื่องตรงนู้นนะเพราะว่าเราน่าจะปั่นได้เพื่อนน่าจะจูได้นะคนนี้ผมว่าคนนี้น่าจะจูได้นะ มา ปั่นเลยนะท่านผู้ชม ตอนนี้เพื่อนจูให้เราสักแบบเครื่องหนึ่งก็ยังดี เราปั่นไฟแล้วดูเหมือนว่าเพื่อนจะโดนไล่ยาวๆนะจังหวะนี้ มาเลยนะเราปั่นเลยนะคือเพื่อนถ่วงเวลาได้สักเครื่องหนึ่งนี่ถือว่าดีอยู่นะ โอกาสโอกาสแบบจะรอดหนึ่งคนก็ยังมีโอกาสนะท่านผู้ชม ยังไง ปั่นมาจังหวะนี้ แล้วเพื่อนล้มไปที่เรียบร้อยนะท่านผู้ชมอือหือ แล้วเหลือเรานะเหลือเรานะแล้วฆาตกรไม่จับอุ้มนะท่านผู้ชมจังหวะนี้แล้วเพื่อนกดยอมแพ้นะเราเราแบบใจนักสู้ไงเราใจนักสู้ไง เราใจนักสู้แล้วเพื่อนโดนจับอุ้มไปที่เรียบร้อยนะจังหวะนี้ แล้วฆาตกรยังไงครับน่าจะจับนั่งเก้าอี้นะท่านผู้ชม น่าจะจับนั่งเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมไปหลอยช่วยเพื่อนนะน่าจะได้ละมั้ง ผมคิดว่านะ ยังไงครับฆาตกร แล้วเสียงวาร์ปจังหวะนี้ยังไงแล้ววาร์ปมาไปที่เรียบร้อยนะจังหวะนี้ผมวิ่งเลยผมวิ่งเลยฆาตกรน่าจะหาเราอยู่แถวๆนั้นนะมั้งผมคิดว่าไม่ก็กลับมานี่นะ แล้วดูเหมือนฆาตกรจะยังไม่เช็คนะโอ้โหฆาตกรชะล่าใจเกินแล้วผมก็ดึงไปที่เรียบร้อยไง ดึงไปที่เรียบร้อยยังไงต่อครับแล้วก็แยกกันไปคนละทางไงจังหวะนี้แล้วเสียงหัวใจตามมานะท่านผู้ชมอือหือกะจะแบบขอฮิวสักครั้งหน่อยขอฮิวสักครั้งก็ยังดีแบบได้ต่อชีวิตเกมนะท่านผู้ชมแล้วฆาตกรเล็งใครนะจังหวะนี้ยังไงครับฆาตกร แล้วดูเหมือนว่าฆาตกรจะเลือกเรานะท่านผู้ชมโอ้โหช็อตนี้แล้วผมต้องจุกนะผมต้องจุกนะมีท่าของขั้วนะแล้วขุดเลยขุดดินเลยจังหวะนี้เราหนีไงหนีไงขุดดินหนีไงขุดดินหนีแล้วฆาตกรวิ่งมาติดๆนะโอ้โหวิ่งไวจัดฆาตกรไวจัดฆาตกรไวจัดยังไงจะถึงแล้วจะถึงแล้วยังไงแล้วก็หวดไปที่หลังหนึ่งทีนะท่านผู้ชมโอ้โหช็อตนี้ ฆาตกรอยู่ใกล้เรานะท่านผู้ชมเดี๋ยวเดี๋ยวไม้ข้างหน้านี้เราพับเลยนะท่านผู้ชมแล้วฆาตกรปาแมวมาจังหวะนี้ไม่รู้ว่าจะโดนเราหรือเปล่ายังไงแล้วก็พับไปหนึ่งทีแล้วโดนแมวนะท่านผู้ชมผมน่าจะตุยยังไงช็อตนี้เอ้ยไม่น่าวิ่งมาทางนี้เลยท่านผู้ชมแล้วฆาตกรวิ่งมาแล้วโอ้โหกระแทกหน้าแล้วหวดที่หลังจังหวะนี้นะโอ้โห พลาดว่ะท่านผู้ชมผมไม่น่าวิ่งมาเลนนี้เลยนะ ผมไม่น่าวิ่งมาเลนนี้นะเมื่อกี้แล้วดูเหมือนเพื่อนปั่นได้เออเกือบจะเสร็จนะเครื่องนั้น ยังไงครับ ทางด้านของคนสวนปั่นอยู่นะจังหวะนี้ ยังไงเสร็จไหมเสร็จไหมช็อตนี้ เอ่อคนสวนยังไงครับ โอ้โหเขาเดี๋ยวนะเขาไม่เอ้าอ๋อแล้วเสร็จเป็นที่เรียบร้อยเครื่องหนึ่งนะท่านผู้ชมโอ้โหมีลุ้นอยู่นะท่านผู้ชมจังหวะนี้ เดี๋ยวผมบอกผมบอกเตรียมเครื่องเข้ารหัสไปแล้วนะเพราะว่าอีกเครื่องหนึ่งใกล้เสร็จแล้วนะท่านผู้ชม ผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะตัดสินใจยังไงนะว่ามาช่วยเราหรือจะปั่นเครื่องเข้ารหัสดีนะท่านผู้ชม อืมจังหวะนี้ดูเหมือนเพื่อนจะมาช่วยเรานะท่านผู้ชมโอ้โหจิตใจนายมันได้จริงๆจิตใจนายมันได้จริงๆมาช่วยเพื่อนนะจังหวะนี้ วิ่งมาแล้วนะดูเหมือนเสียงหัวใจอยู่ใกล้ๆเรากันด้วยนะท่านผู้ชมแล้ววิ่งมาดึงผมไปที่เรียบร้อยนะแล้วดูเหมือนว่าโดนแมวแล้วผมขุดไงขุดดินหนีไงขุดดินหนีไงเดี๋ยวเราไปเครื่องอันนั้นเลยนะดูเหมือนคนสวนน่าจะโดนแมวเหมือนกันนะท่านผู้ชมแล้วโดนตีลงไปที่เรียบร้อยนะจังหวะนี้ เดี๋ยวเราเราเพื่อนกดยอมแพ้อีกนะท่านผู้ชมเราใจนักสู้ไงเราใจนักสู้ไงเครื่องนี้จะเสร็จแล้วนะท่านผู้ชมยังไงเราออกมาเลยนะเราออกมาเลย ปั่นไฟต่อนะท่านผู้ชมดูเหมือนฆาตกรจะมาทางเราหรือเปล่ายังไงเห็นเราหรือเปล่าเห็นเราหรือเปล่าเห็นเราหรือเปล่ายังไงช็อตนี้ ดูเหมือนว่าเดี๋ยวเราไปเอ้ยเดี๋ยวดูเหมือนว่าจะเห็นเราแล้วปั่นเสร็จเลยนะท่านผู้ชมเอาเสร็จเลยนะจังหวะนี้ดูมาสักยกมาสักยกมาสักยกมาก่อนปีใหม่มามาจังหวะนี้แมวมาแล้วยังไงครับไม่โดนนะจังหวะนี้โอ้โหเฉียดฉิวนะท่านผู้ชมเฉียดเฉียดนะจังหวะนี้ ยังไงครับยังไงฆาตกรแล้ววิ่งอ้อมมานะผมอ้อมอ้อมทางหน้าของเออลงไอทางหน้าของไอ้นี่ดีกว่านะท่านผู้ชมยังไงครับแล้วฆาตกรไฟแดงๆตามเรามาติดๆแล้วตาแดงด้วยนะท่านผู้ชมคนสวนบินเป็นที่เรียบร้อยนะจังหวะนี้แล้วก็กระโดดข้ามหน้าต่างเหมือนทีจังหวะนี้ยังไงครับแล้วฆาตกรปาแมวมาแล้วยังไงครับไม่โดนนะท่านผู้ชมโอ้โหติดๆเอาแล้วโดนเนาะโดนนะแล้วโดนเสาด้วยโอ้โหโดนตีลงไปที่เรียบร้อยนะท่านผู้ชม โอ้โหแบบเขาวางเสาแม่นมากนะท่านผู้ชมจังหวะนี้ผมน่าจะบินนะท่านผู้ชม มองเลยว่าฆาตกรตัวนี้แบบ ถ้าใครเล่นเป็นนะแบบโหดเก่งอ่ะผมว่าโหดอ่ะเอาจริง แค่เราต้องหลบแมวให้ได้แค่นั้นเลยเราต้องหลบแมวให้ได้ keyword เลยสำหรับฆาตกรตัวนี้เนาะ ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้เป็นยังไงกันบ้างครับฝากกดไลค์กดแชร์กด sub กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปออกมาด้วยนะครับแล้วก็ปีใหม่ปีนี้ใครเดินทางกลับบ้านก็ขอให้กลับกลับบ้านอย่างปลอดภัยนะผู้ชมขอให้มีความสุขในปีหน้านะสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตตลอดนะครับสิ่งอะไรไม่ดีก็ปล่อยๆมันไปนะผู้ชมก็เอาเป็นว่าเจอกันในสัปดาห์หน้าครับว่าจะเป็นคลิปอะไรไว้เจอกัน บ๊ายบาย